เดี๋ยวเรือเราจะเข้าเทียบท่าขึ้นบนเกาะ นี่นะครับ เนื้อทรายบน เกาะกระดาดนะครับ มีเยอะเลย มี เจ้าของเดิมมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ประมาณปี 2520 นะครับ ตอนนี้เรากำลังซิ่งซาเล้งไป ท้ายเกาะนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในดงแล้วนะครับ เนื้อที่บนเกาะนี้ก็ประมาณ 1,200 ไร่นะครับ ครับถึงแล้วท้ายเกาะ ครับ ตอนนี้ท่องโลกกว้างก็อยู่ที่เกาะขายหัวเราะนะครับ